คำถามที่พบบ่อยนะครับ คำถามที่พบบ่อยนะครับผม The M Soul ลงทุนแฟรนไชส์งบประมาณเท่าไหร่ สิ่งแรกเลยฮะที่จะตอบทุกท่านนะฮะ M Soul ไม่ใช่แฟรนไชส์ท่านต้องเสียค่าธรรมเนียมต่างๆ อันดับที่สองก็คือลงทุนเท่าไหร่ M Soul เรามีแพ็กเกจให้เลือกมากมายหลายแพ็กเกจเลยนะฮะ เราก็จะช่วยท่านเลือกแพ็กเกจที่เหมาะกับ location หรืองบประมาณของท่านมากที่สุด แต่โดยทั่วไปนะฮะโดยเฉลี่ยเนี่ยการลงทุนร้านสะดวกซักเนี่ยจะใช้งบประมาณการลงทุนที่ถ้ามา ของ M Soul นะฮะประมาณหนึ่งล้านบาทโดยประมาณนะฮะก็จะได้ประมาณสี่เครื่องนะครับสี่คู่นะฮะซักกับอบส่วนคำถามที่พบบ่อยอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือกี่ปีคืนทุนปกตินะฮะเราจะแนะนำให้ท่านเนี่ยลงทุนโดยคืนทุนเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งปีครึ่งถึงสองปีคืนทุนแต่อันนี้แล้วแต่ท่านนะฮะว่าท่านอยากจะสร้างร้านให้เป็นแบบไหนผมเจอบางท่านนะฮะอยากจะสร้างร้านเพราะร้านสะดวกซักที่เขากำลังสร้างเป็นร้านที่มันมาจากความชอบส่วนตัวมาจากการที่ได้ทำแล้วมีความสุขนะฮะอาจจะไม่ได้มายเรื่องของการคืนทุนผมก็มีเหมือนกันนะฮะก็อาจจะลงเครื่องที่มากขึ้นนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของท่านด้วยและนี่ก็เป็นคำถามที่พบบ่อยของ The M Soul ครับ